กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดบันทึกคลิปวิดีโอเนาะใน TikTok นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ตั้งคำว่า ให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยเนาะเสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดบันทึกของ TikTok เนาะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ของเราได้เลยค่ะ เป็นเพิ่มยอดบันทึกนะคะ นี่ แล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยเนาะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เราใช้เป็นอันแรกก็พอเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ ก็คือ Copy link วิดีโอของเรานั่นเองเนาะ นี่ Copy link ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ ในจำนวนที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยเราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 50 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 0.3 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางกันได้เลยนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ค่ะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลยเนาะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% เนาะช่องทางที่ 2 นะคะ ก็คือซองอั่งเปา wallet นั่นเอง เติมขั้นต่ำ10 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะ และช่องทางสุดท้ายของเราก็คือ True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่จำนวนเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์นะคะแจ้งให้เป็นแบบนั้นเลยเนาะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะ หากมีปัญหาด้านไหนก็เข้ามาแจ้งกับแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะการแนะนำเพื่อนเนาะเพียงเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราให้ไปเนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะจากที่เพื่อนได้เติมเงินเข้ามาใช้งานเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะเป็นแบบนี้เลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm นะคะเราเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะยอดบันทึกของเราอยู่ที่1นะคะเขาจะลองรีรอบ1นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะยอดบันทึกของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น54เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรารวดเร็วมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ